เรื่องของฐิติพันธ์เนี่ยก็เป็นเป็นข่าววงในมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ
เอาละ
อ่าฮะว่าว่า
มันไม่มีเขานะคุณสมฤกษ์มันไม่มีเลยนะ
อ่าฮะ ก็เอาจริงๆแล้วเนี่ยมันมันก็ก็พอจะมีอยู่ว่า
อะไร
เรื่องในในวงในกันจริงๆนะครับว่าฐิติพันธ์เองเขาก็อยากจะมาอยู่กรุงเทพ
อะไร
นะครับ
แสดงว่าผมพูดไปก็ไม่ผิด
ก็ อ่าฮะใช่ใช่ใช่
ว่าผมต้องการจะกลับบ้าน
ใช่ใช่ครับอ่าฮะแต่ว่าเอามาถึงวันนี้แล้วเนี่ยนะครับก็มีคือหลังจากผ่านการคุยกันมา ระดับหนึ่งนะครับ
อืม
แต่ว่าอันนี้เป็นเรื่องของสโมสรกับสโมสรนะครับ
อืม
เป็นเรื่องความสมัครใจ
อืม
ของ นักฟุตบอลอันดับแรกก็คือความสมัครใจของนักฟุตบอลก่อนนะครับว่า
อ่า
อยากจะย้ายเมื่อนักฟุตบอลอยากจะย้ายนะครับสโมสรก็ต้องคุยกันโดยที่ไม่ได้ผ่านเอเย่นต์นะครับโดยปกติเนี่ยจะมีเอเย่นต์บางคนมีเอเย่นต์ส่วนตัวนะครับ
เอาละ อ่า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  ต้อง
อ่าฮะ
ต้องชี้แจงแถลงไขเพราะตอนนี้คนมันงงมากว่ามันไม่มีเขาเลยแล้วก็อยู่ๆมันดิวแป๊บเดียวหรือเปล่าอะไรเงี้ยอ่าคนเล่าต่อไป
ครับ อ่าฮะ ใช่ใช่ ฮะ ครับ ครับเสร็จแล้ว ฐิติพันธ์เนี่ยก็ต้องยอมรับว่ามีหลายสโมสรให้ความสนใจ
อ๋อเหรอใช่เพราะเป็นกำลังสำคัญ
อ่าฮะ นะฮะ อ่าอย่างมีการเสนอค่าตัวนะครับอ่าอย่างสุพรรณบุรีก็สนใจนะครับค่าตัวก่อนหน้านี้ก็น่าจะว่ากันว่าประมาณยี่สิบห้าล้าน
ยี่สิบห้าล้านตอนแรกนะอ่าอ่า
อ่าก่อนหน้านี้นะครับ แต่ว่าปิดดีลกันจริงๆเนี่ยก็ประมาณสามสิบ ล้าน
สามสิบ
อ่าครับ
อ่า
นั่นแหละ
อืม
นั่นก็เป็นเรื่องราวที่อ่าหลังจากพูดคุยกันแล้วก็ตัวนักฟุตบอลอยากจะย้ายนะครับ
อืม อืม
ตัว ทาง
สโมสร
สโมสรนะครับก็อยากจะ ก็จริงๆก็ไม่อยากปล่อยหรอกเอากันจริงๆนะครับแต่ว่า
อ่าอ่าอ่าใช่สิเพราะก็ต้องเล่นแชมเปี้ยนลีกด้วยอะไรด้วยอ่าอ่าอ่า
ต้องเล่นแชมเปี้ยนลีกด้วยแต่ว่าเขาก็มีตัวที่จะแทนอยู่แล้วธนบูรณ์เอ่ยนะครับ
อ๋ออ๋อกลับมาได้
แล้วก็เจ้าเต้อย่างนี้นะครับ
อืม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 
เพราะฉะนั้นเนี่ย สโมสรเมื่อเมื่อจำเป็นต้องต้องปล่อยตัวนะครับก็มีการพูดคุยกันบางกอกกล๊าสก็ต้องการกำลังเสริมตรงนี้นะครับ บางกอกกล๊าสต้องการกำลังเสริมตรงนี้ปั๊บ ก็มาลงตัวกันนะครับด้วยค่าตัวประมาณนี้นักฟุตบอลนะครับก็มีรายได้ที่มากขึ้น
อืม อืม
นักฟุตบอลเนี่ยอยากจะมาอยู่ใกล้บ้าน
อ่าใช่เพราะบ้านเขาอยู่แถวนั้นอยู่แล้วอ่าอ่าอ่า
นะฮะ ใช่ใช่ใช่ นะครับแล้วก็ในส่วนของ รายได้ก็เพิ่มขึ้นนะครับเพิ่มขึ้นจากเดิมที่ได้อยู่ประมาณสักเดือนละสามแสนห้า
สามแสนห้าแล้วมาเพิ่ม
อ่าเป็นเป็นสี่แสนนะครับ
สี่แสนเพิ่มอีกห้าหมื่นต่อเดือน
อ่าฮะสัญญาประมาณสัก อ่าสี่ปี นะครับ
สี่ปี
อ่าแล้วก็มีค่าค่าเซ็นสัญญาในแต่ละครั้งในแต่ละสองปีเนี่ย ก็ก็มีอยู่เรื่อยๆนะครับก็สี่ปีก็มูลค่าสัญญาทั้งหมดเนี่ยก็ประมาณหกสิบล้านนะครับ
หกสิบล้าน
อ่าฮะทำไมมันต้องปิดดีลกันตอนเย็นวันนี้เพราะว่าพรุ่งนี้เนี่ยบางกอกกล๊าสจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะครับ
อ่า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  อ้า วอ๋ออ๋อก็ต้องเซอร์ไพรส์ซะหน่อยนะ
อ่าอ่าต้องเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เพียงแต่ว่าเราก็ มีข่าวมาแล้วก็เซอร์ไพรส์กันก่อน
มัน